แรกนะครับหัวหน้าคณะเลยนะครับท่าน
พระเจ้าคุ้มครอง โชคดีมีชัยเนาะ 3อ๋อ ได้ยินปู่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดี13
การบริหารส่วนจังหวัดครับ แล้วก็ท่านครับท่านกฤษณะจันอินครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ คงรู้จักกันดีนะครับพัฒนาที่ดินเก่าของเรานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากได้กล่าว
สูงเคลื่อนมาจึงทำให้บริเวณนี้นะครับเกิดผลความรับผิดชอบ9อำเภอ599
ครับ มองกล้องได้นะครับหนึ่งสอง ครับอีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเค
เหรออ๋ออยู่ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้เลยผมคิดว่าอยู่ตรงนู้น ได้ครบหมดกันทุกคนนะครับ คือร้องขอไปแค่นี้เราก็ให้มาเดี๋ยวช่วยมอบกันหน่อยของเราข้างหลังเยอะเหรอ
อยากได้ตัวเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามารับแทนนี่
วันนี้นะครับได้มาแม่ปะนะครับแล้วก็ยังไปอีกหลายแห่งที่วาเล่แล้วเราก่อนหน้านั้นเราก็ลงพื้นที่เพราะว่าราษฎรได้รับการเดือดร้อนเราก็ลงพื้นที่โดยการ พื้นที่นั้นที่ประกาศเป็นเขตอุทกภัยแล้วเพราะผมให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยที่เขาเดือดร้อนซึ่งบางครั้งเนี่ยในหน่วยงานอื่นๆละอาจจะเข้ามาไม่ทันแต่โดยเฉพาะในการทำงานของนายกอบจ.ยุคใหม่เนี่ยการให้บริการประชาชนเหนือตนเองซึ่งสิ่งนี้ผมก็ได้ทำโดยเฉพาะอบจ.ยุคใหม่เนี่ยเราใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อบอกจากรัฐบาลส่วนกลางให้รู้ว่าของเราพื้นที่เราไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับเราห่างไกลและประชาชนเรามีความหลากหลายก็อยากจะให้ส่วนกลางเนี่ยผลักงบประมาณมาสนับสนุนที่จังหวัดตากให้มากขึ้นกว่านี้แต่จริงๆแล้ว127ล้านที่จังหวัดตากนี่นะฮะใครคิดว่ามากไม่มากนะครับร้องขอจากภาคประชาชนที่ตอนนี้เอกสารยื่นมาให้เราเนี่ย ร้องขอ 2,000 กว่าล้านซึ่งอันนี้เนี่ยมันดูแล้วมัน ไม่ balance กันแต่ผมบอกแล้วว่าเรียนว่าใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้แต่ตอนนี้ก็ยังหนักใจนะครับเพราะว่าภาคประชาชนผมถึงบอกอยากจะร้องเรียกจากรัฐบาลกลางว่าให้มองเห็นจังหวัดตาก นะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังมีพื้นที่แล้วก็มีชนเผ่าหลายชนเผ่าซึ่งผมให้ความสำคัญของชาวไทยที่ราบสูงคือสมาชนผมก็เลยมีนโยบายที่โครงการว่าจะมีสภาชนเผ่าไอ้สิ่งนี้ก็อยากจะให้ส่วนกลางเนี่ยเห็นว่าแล้วก็ช่วยสนับสนุนให้มากกว่านี้